เห็นเห็นอีกหนึ่งเป้าไม้เห็นหัวอยู่ปะ
เห็นเห็นเห็นโอ้รอเลย
เห็นอีกหนึ่งเป้าไม้ เอาเอาเอา <coughs> ส่งภาษาบรู
อิดก้น
นี่ คือเห็นอีกคนนึงแหละเนี่ยก็คือน่าสิใส่ได้เนาะใส่ได้อยู่เนาะหน่อยเนาะ ขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีเด้อครับพี่ล้านเด้อขอบคุณเพิ่นหลายๆ
ขอบคุณเด้อ
ขอบใจเนาะหน่อยเนาะทรงผมเท่แท้เนาะ
อ๋อ
โอ้
<laughs>
ทรงผมนี่เท่นเท่นใหม่บ่เคยทรงผมนี่
ผู้หญิงผู้ชาย
หญิง
โอ้ผู้หญิงโอ้
ชาย
อ่ะ <laughs>
ผู้ชายบ่เออผู้หญิงมาซั่น <laughs> โดยโดยขอบใจเด้อบ่าวเด้อไปก่อนเด้อบ่าวหน่อยครับผู้บ่าวหน่อยโอ้ไปก่อนไปก่อน จูก่อนจูป้าก่อนบ๊ายบาย สบายดีสวยๆดูน้องละสบายดีแล้วแหละ ให้เขาให้หยาให้แล้วบ่แหละ
ยัง
โอ้บ่ทันแล้วบ่โอ้ยอันนี้อ่ะ ระวังรุดเด้อ สบายดีแล้วล่ะบ่เขาให้หยาให้น่ะ
ยัง
ยังบ่ทันแล้วอยู่
โดย
โอ้ตอนนี้เจ้าอายุเท่าใดแล้ว
เอาบ่ฮู้
โอ้บ่จักอายุตัวเอง
โดย
โอ้น่าสิประมาณสิบ สิบปลายปีเนาะอายุสิบปลายปี บ่ฮู้อายุตัวเองเลยเนาะ
โดย
เจ้าเจ้าเท่าใดเจ้าเจ้าอายุเท่าใด
อืม
วิถีชนบททุกคน โอ้แล้วจอดล่างรถล่างค้าอยู่นี่เลยโอ้น้ำไหลแห้งแค่นี้ ป๊าดโธ่ ล่างรถวะพ่อ <laughs> ล่างรถ โอ้ นอนลัดทางอูลูแอร์ไลน์อยู่แบกก็ได้ โอ้ผักแท้เด้ บ้านละเตืองทุกคนเลย โอ้ ป๊าดโธ่ รถใหญ่ ป๊าด
โอ้ย
โอ้
เกือบตายเลย
เป็นจังได
อาจารย์เลยรถไล่พุ่นไล่มาที่ผู้พุ่น
โอ้รถไหล ป๊าดโธ่
พุ่นฮอตนั่น
ฮะ
อันยังรุดนะมุเล่รุดบ่
ไล่กับ อันนี้หมดขาดนี่
โอ้ขาดเบิด
เออ
น่ะลายน่ะนะ
เกือบตายเลย
ป๊าด
แต่ละอย่าจูแต่ละ
นี่กับลานน้อยนี่
โอ้ไข่เลยเนาะ
ละเป้า
น่ะลุดลุดตะกี้เลย
เฮ็ดจังไดคืออยู่
เจาะมาไหนเลย
ใครขยันใช้ตีน
โอ
ยันช่องทางนี่
้ โอ้ยโชคดีโชคดี
บ่ น่ะสเปนตะกี้เจาะมาไหนเลย
เต้ยตัวไปเต้ย
โอ้ย
มาแต่มาแต่บ้านดงพุ่นบ่นี่
แม่นเลย
โอ้ยเอารถจักรเออเอารถไถไปบ้านดง รถลูดอันนั้นคาดลูดเนาะ
บ่ได้พอกันเถิงไปได้สบายดีบ่
บ่ได้พอกันเฮิงนะครับ
สวัสดีสวัสดี
โดนนี่รีบไปบ้านเพิ่นบ่เห็นเพิ่นจักเทื่อ
สบายดีมีแห้ง
กูไปเฮ็ดให้
อืมขึ้นเนาะ โอ้มากับหลานหน่อยโชคดีเนาะโชคดีเนาะ
สวัสดี เอาเดี๋ยวค่อยพาพาไปเด้ออาจารย์
โอ้โดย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 ไปเลยเด้อไปเลยเด้อ
ไม่ป้าตื้อแหละไหนล่ะ
ปาชีวิตชีวิตเนี่ยตะเกีย
แต่ไม่ไร
ลงเลยเดือ
เดี๋ยว
ไปเลยเด้อไปเลยเด้อโดดมาแล้ว บรรยากาศสองข้างทางของเขตชนบทลาวทุกคนสิประมาณนี้เลย อันนี้คือบ้านต่อเรือเนาะ นี่เห็นบ่ บ้านเรือนก็สิประมาณนี้แหละ แล้วก็มีประมาณสิบปลายล้างเขาไปจักหน่อยก็เป็นป่าเป็นโคกเป็นดงไป ส่วนมากการเกษตรมันต้นแล้วก็กล้วยแถวนี้แต่ส่วนมากมันต้นสิหลาย มาฮอดจุดหมายปลายทางแหละ บ่ได้มาหาน้องโดนแหละครับไอ้ เจ้าเนาะสิเขาไปหาไอ้เจ้า ทางเข้าบ้านเพิ่นก็ประมาณนี้เนาะอีกเนาะ นี่แหละหนทางเข้าบ้านสาวเจ้าก็ได้ทุกคน โอ้ย ผู้บ่าวบ่กล้ามาคุยแล้วแบบนี้
อู้หูอู้
โอ้ยหาหกหลังคาแถวนี้ทุกคน อยู่กลางป่าเลย ล้อมรอบไปด้วยภูเขา และก็ สวนมันต้น นี่แหละเห็นบ่ เจ็ดแปดหลังคา ห่างจากถนนประมาณ เกือบกิโลกิโลกว่าสองกิโลพุ่นแหละห่างจากถนนใหญ่ มาฮอดเฮือนน้องเจ้าคนสวยแล้ว นะครับเพื่อนเพื่อน ขึ้นเฮือนน้องก่อนบัดนี้ บ่ได้มาหากันโดนแล้ว ไม่ได้มาหากันนานแล้ว อยู่โอ้อยู่เบิดทุกคนเลย น้องก็อยู่เบิดสอง เบิ่งครับเพื่อนเจ้า วิวสวยๆฝนตกกะวิวงามแถวนี้ สบายดีสวยๆดูน้องละสบายดีแล้วแหละ ให้เขาให้หญ้าให้แล้วเบิดแหละ
ยัง
โอ้บ่ทันแล้วบ่โอ้ยอันนี้อ่ะ ระวังรุดเด้อ เป็นวัดบ่ เป็นไข่ครับเพิ่นเป็นไข่เป็นวัดได้นี่ น้องสาวเรา มาเก็บหมักเตียวมาเก็บหมักเพชรกับน้องเหี่ยว โอ้เอาไม้ขัดไว้อย่างดีพุ่นได้ โอ้ มีหมักข้าวโพดหมักซีรีน้ำ ไผเป็นคนปลูกตัวบ่ปลูกนะ
แมว
โอ้แม่เป็นคนปลูก โอ้นี่เด้นี่ครับชาวบ้านเพิ่นกับปลูกจักปลูกจักฟังไว้กินอยู่ได้นี่ หมักซีรีนี่ โอ้เบิ่งเนี่ยครับธรรมชาติได้นี่แบบบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเลยแม่นบ่
บ่ได้ใส่หยัง
โอ้บ่ได้ใส่ธรรมชาติเลยเนาะปลูกตามธรรมชาติเลยเนาะ นี่เห็นบ่นี่น้องหาเก็บเอา เก็บมาเกี่ยว อายุตัวเองกับบ่จักได้ทุกคนเลยเพราะว่าน้องน้องบ่จักพ่อแม่กับบ่จักว่าอายุจักปี ผู้แล้วจนใหญ่เป็นสาวผู้แล้วจังสิจักว่าอายุเท่าใดเนาะกาเอาแล้วประมาณ ใหญ่ขึ้นก็สิกาประมาณสิบห้า สิบหกพุ่นแหละเพิ่นจังสิกาได้เนาะ หมู่รุ่นเดียวกันกับบ่จักว่าซั่น เฮาถามหน่อยเดียวอันนี้หมากหยังนี่
บ่รู้
มันกินได้อยู่ติ
กินบ่ได้
โอ้กินบ่ได้หมาก บ่ฮู้ว่าซั่นน้องว่านี่จักหมากหยังทุกคนเลย แต่หากกินบ่ได้ว่าซั่น นี่โอ้ปลูกหลายอย่างในในสวนเพิ่นก็ได้ มีหมักเพชรมีหมัก ถั่ว มีหลายอย่างนะทุกคนเลย แล้วก็มีอันนี้น้ำเฮาบ่จักว่าเพิ่นปลูกไว้เฮ็ดหยังเดี๋ยวสิถามน้องเบิ่ง เอาเบิ่งดูได้หลายปานใดแล้ว โอ้ได้หลายเติบเลยได้ดิ ปลูกพริกหลายหลายเด้อทุกคนนี่แบบเต็มสวนเพิ่นเลยเพิ่นจะปลูกไว้ เป็นจุดเป็นจุดเลยเต็มเลยพริกหลายหลาย น้องสิเก็บเอาแต่หมากสุกๆกับหมากแก่ๆหมากอ่อนก็สิเอาไว้ให้มันแก่ วิถีชีวิตเนาะ มันบ่เหี่ยววิถีชีวิตตัวแบบนี้เนาะ
โดย
เที่ยวเขาถามเจ้าแหน่อันนี้นั่นคือปลูกไว้เฮ็ดหยังอันนี้กินได้บ่
กิน
ฮะจบเจียกินบ่เอาเฮ็ดได้กินเขาถามแหน่เอาเฮ็ดได้กินอันนี้นะ
กินบ่ได้
โอ้อันนี้กินบ่ได้
โดย
บ่ปลูกไว้งามมื้อซื่อ ปลูกไว้สวยงามมื้อซื่อโอ้
โดย
ได้หลายแล้วครับพอแล้วสันมาเฮาถือให้ เพิ่นสิปิดประตูแล้วมัน กันแบะเขากันไก่เขานะ เอาไม้ขัดจึกเลย ง่ายๆครับแต่ว่าใส่ได้ผลดีขึ้นยังนี่ได้นี่ไม้ขัดก็ได้ บ่มีหยังเขาได้ แบะกับเขาบ่ได้เป็นบ่
โดย
ไปละครับเมื่อแล้วจูด้งแล้วบัดนี้ พูน เพิ่นปลูกไก่เฮือนคือกันเด้แบบสวนเพิ่นก็ได้บ่ได้ไกลปานใดเด้ ย่างไกลจากตัวเฮือน อันนี้คอกแบะได้นี่ทุกคนได้นี่เห็นนี่ คอกแบะก็ได้กั้งจบเจืออยู่ได้ พูดครับ เจ้ากำลังล้างถ้วยล้างบวงเห็ดหมูเห็ดหยังอยู่ อืม สบายดีน้องเฮี้ยว
สบายด
สบายดีีแล้วล่ะบ่เขาให้หยาให้นะ
ยัง
ยังบ่ทันแล้วอยู่
โดย
โอ้ตอนนี้เจ้าอายุเท่าใดแล้ว
เอาบ่ฮู้
โอ้บ่จักอายุตัวเอง
โดย
โอ้น่าสิประมาณสิบ สิบปลายปีเนาะอายุสิบปลายปีบ่ฮู้อายุตัวเองเลยเนาะ
โดย
เจ้าเจ้าเท่าใดเจ้าเจ้าอายุเท่าใดฮะเจ้าเจ้าอายุเท่าใดเจ้าน้องล่ะเจ้าสิบแปดแต่อันนี้นั่นเจ้าก็บ่จักอายุน้องคือกันบ่โอ้บ่จักอายุได้ทุกคนเอ้ยเด็กได้ได้โรงเรียนอยู่บ่วันนี้
ยัง
โอ้บ่ได้เข้าโรงเรียน
โดย
โรงเรียนมันไกลเนาะไกลจากนี่เนาะ
โดย
โรงเรียนอยู่ไสอยู่บ้านต่อเรือเพิ่นบ่
โดยอยู่บนเฮือ
โอ้แต่แม่นเจ้าสิไปเจ้าต้องย่างไปแม่นบ่
ไปรถ
โอ้ไปรถแต่หากบ่ได้ไปแม่นบ่
บ่อยากไป
โอ้บ่อยากเข้าโอ้มันเฮ็ดเวียกซอยพ่อซอยแม่ดีกว่าเนาะ
โดย
โอ้น้องบ่ได้เข้าโรงเรียนได้ทุกคนเอ้ยก็เดียวว่าเข้าโรงเรียนอายุก็บ่จักเฮาว่าสิประมาณสิบปลายปีนั่นแหละอีกประมาณ สี่ห้า ปีก็เป็นสาวส่ำน้อยแล้วนี่น้องเหี้ยวเนาะเหี้ยวแม่นบ่
โดย
โอ้ทางหลังเจ้าเด้สะน้องสาวเจ้าชื่อหยัง
เพียว
เว้นหน้ากันเด้อก็ขี้
เหี้ยว
เพียว
คุยเนาะวันนี้เนาะ
เพี้ยวเหี้ยว
โดย
เหี้ยวเพี้ยวเจ้าโอ้ในเฮือนเจ้ามีอ้ายมีน้องจักคน
เป็นไข่บ่
อายเฮาสามคน
ข่อยมาเทื่อแรกเป็นไข่ยามนั้น
โอ้อ้ายสามคนแล้วก็มีเอื้อยคนหนึ่ง
เอื้อยหนึ่งคน
โอ้น้องเด้
น้องหนึ่ง
ไข่แต่เมื่อคืนนี่
น้องผู้หนึ่ง
โดย
โอ้อ้ายเท่าใดก็อ้ายอ้ายอ้ายสาม
เอาพัวเลย
โดย
เอื้อยหนึ่ง
สาวเจ้า
โดย
น้องหนึ่งทั้งเบิดหาคน
ยังบ่
หก
ข่อยบ่ได้ไปคิดว่าเออสาวเจ้าเอาพัวแล้วอ่ะ
หกคนแล้วก็ พ่อแม่ ก็อยู่ครบเบิดทุกคนเนาะ
บ่ได้ไปถ่ายคลิปแล้ว
หกเจ็ดแปดเนาะโอ
คิดว่าเอาพัว
้แปดคนน้องเหี่ยวครับเจ้าถามแน่น้องละยิ่งกล่องอายแน่น้อยหนึ่งคนสวยตอนนี้นะยังโสดอยู่บ่เจ้าอายบ่ได้เจอเจ้าเฮิงนะ
แม่ โดย โสด
อ๋อยังโสดอยู่
โดย
โอ้ยังเป็นผู้สาวอยู่เนาะเรียวเนาะยังโสดอยู่เด้
บ่มีไผเอา
ฮะบ่มีไผโอ้ยตายแล้วบ่มีไผเอาว่าซั่น
คือว่าบ่มีใครเอา
บ่มีไผเอาว่าซั่นแถวนี้นะส่วนมากนะใส่น้ำห้วยแม่นบ่เจ้าแม่นบ่
โดย
ถ้าฝนตกก็ตรงเอาน้ำฝนแม่นบ่น้อง
โดย
น้ำกินไปตักอยู่หม่องใดน้ำกินนะ
ตับอยู่นำห้วย
โอ้น้ำกินก็เอาน้ำห้วยหม่องที่อ้ายเคยไปเบิ่งเจ้านะ
โดย
โอ้เอาอยู่หั่นบ่มันขุ่นๆเลยก็กินได้บ่
เป็นได้
โอ้มันจำเป็นเนาะฝนตกกับน้ำขุ่นก็เอามาตั้งไว้ก่อนมันตกตะกอนก่อนเนาะน้องบ่จักดอกครับตกตะกอนคือหยังล้างถ้วยล้างบวงตอนเช้ากินข้าวกับหยังฮะตาด้วยกับหยังตอนเช้า
กินข้าวกับหน่อไม้
โอ้กินกับหน่อไม้
โดย
กินข้าวกับหน่อไม้จ้ำแจ่วบ่
บ่ บ่เฮ็ดแกง
โอ้แกงหน่อไม้กินโอ้แกงหน่อไม้กินนะสัตว์อันนี้คือฟืนนะครับเพิ่นสิเอาไปนึ่งข้าวบาดมึงเนี่ยเพิ่นน่ะแบกขึ้นเฮือน อันนี้ไม่ไม่ยังเจ้าอันนี้ ไม่นี่ ไม่ยางบงบ่
ไม่ยังบ่
โอ้ไม่ยางบง บ่ได้เห็นกันเฮิงล่ะครับ <coughs> น่าสิหลายเดือนเนาะ
โดย
สามเดือนหอดบ่ โอ้หอดเลยเฮ้ย
บ่ฮู้แหละ
สามเดือนกว่าพุ่นแหละ อันนี้นะผู้ซอยเพิ่นได้นี่นะ เราสิถือน้ำถ้าฮดให้เอื้อยเวลาเอื้อยให้ฮด เพิ่นก็สิฮดน้ำ ใส่มีดให้เอื้อยโอ้ยซอยกันเลือกันดีคักสองเอื้อยน้อง เบิ่งครับมาฝนมีดเสย ฝนมีดเฮ็ดเองวัดทุกอย่างเนาะเจ้าเนาะ สาวชนบทดูแลตัวเองได้ กินข้าวแล้วบ่น้องเฮาลืมถามคือกัน
ยัง
ข้าวเช้านั่นได้
เขาเซากินแล้ว
โอ้เหลือแต่ข้าวข้าวเที่ยงบ่ทันกินเนาะ
โดย
ข้าวเที่ยงน้องบ่ทันกินพอดีเลย มาฮอดเพิ่นก็เห็นเพิ่นสิเบิ่งเพิ่นเฮ็ดกับข้าวแล้วบัดนี้ แถวนี้นะสิเห็นเกือบทุกเครือเลยนะนี่กระเจาะนี่แนวใส่ผ้าใส่มีดไป ไปสวนนะทุกคนนี่ เพิ่นสิตากไว้ใกล้ๆกับไฟเพราะว่าเวลาควันไฟขึ้นมันสิเฮ็ดให้มอดบ่กินแล้วก็มันใส่ได้เฮิงนะแล้วก็ไล่ความชื้นไปในตัวพร้อม ภูมิปัญญาของชาวบ้านเนาะทุกคน เจ้า เจ้าต้มน้ำให้เดือดก่อนบ่ แล้วก็เอาข้าวลงเจ้าสิเฮ็ดหยังอันนี้
โดย ก็ดันโดนเลย
ฮะ
อย่าทาง
ตะดางตะดางนี่คือน้องบ่จักเด้อตะดางตัวสิหุงข้าวบ่ แม่นบ่
โดย
คำว่าตะดางนี่บ่จักได้บ่จักคำถามเฮาได้ นี่น้องเอ่อสิหุงข้าว
เจ้านี่คืออาตะพวก
เห็นบ่ เพิ่นต้มน้ำให้เดือดแล้วเอาข้าวเจ้าลง ข้าวเบิดกินแล้วยังข้าวเจ้านะ
ข้าวเจ้า
แม่นข้าวข้าวนั้น
ข้าวเหนียวนะ
เออยังเหลืออยู่บ่
เลือดซ้ำนั่นนะ
อ๋อเหลือแต่ซ้ำนั่นนะ โอ้ กะสิคุ้มปีอยู่ดอกเนาะ ต้มแล้วก็เอาน้ำออกเด้อบัดนี้ โอ้สูตรไผสูตรมันเนาะ นี่เห็นบ่ครับ สูตรสาวบลูเด้อสูตรสาวชนบทได้นี่ เจ้าสิขัวหมูบ่
โดย
โอ้ขัวใส่หยังขัวก็แต่หมูซื่อๆนี่
หมูซื้อบ่มีหยัง
หมูมีผักใส่ โอ้ นี่แหละครับบรรยากาศในชนบทก็สิประมาณนี้แหละ ก็สิบ่ได้ยินเสียงหยังได้ยินแต่เสียงแหว่เจ้าแหละห้องแว่แว่อยู่หั่น <laughs> กับเสียงนกนี่แหละ นกเพิ่นเลี้ยงไว้ อืม นี่ครับ โอ้ บัดยามลมมากก็พออยู่อยู่เนาะเจ้าเนาะ
โดย
แต่บ่มีลมก็ฮ้อนแบบเหือออกหน้าผากเนาะเจ้า ป๊าดทุกคนมึงนะ ควันตรวจๆเลยขัวหมูสาวลาวครับ สาวสวยสาวชนเผ่าบลูเนาะน้องเฮ็ดกับข้าว แต่งอยู่แต่งกินสุกินเพิ่นหุงข้าวกะเป็นเม็ดงามๆเลยทุกคนเด้อข้าวหุงเพิ่นอยู่หั่น ในขัวหมู ผู้ดีกินบายผู้ดีเนาะ มาแล้วครับมาแล้วพุ่นนะ จับไปง่ายแท้แมวจับวับเลย <laughs> พุ่นนะ จับง่ายง่ายครับ เหี้ยวเหี้ยว อันนี้นะคือจานเบรกรถได้เด้เพิ่นสิเอามาห้องหมอได้นี่
โร
ปึ๊บโหลดแมนอลี
มา เด้อ
อาจารย์เบรกมาห้องหมอ นี่เขาน้องเห็นบ่ ยางงามเลยเด้เขาเจ้าฮ้อนๆน้องเบาเนาะ
โอ้เจ้าคือตักลายแท้
ครับ
เมื่อ
ที่ตักลายแต่น้องหลาคนสวย
ยังอยู่มอ
อ่า
เบิ่งเขานะโอ้ย เพิ่นสิใส่ถ้วยนี่เลยได้นี่ถ้วยน้อยๆเลยได้นี่ ข้าวเจ้างามๆเลยแม่นง่ายๆแล้วก็มีแมวมานางเฝ้านำเคียงข้างนำสองตัว
ง่ายๆเนาะ
จะเด้อจะเด้อจะเด้อนำกันเด้อทุกคนเด้อนี่มาเยี่ยมน้องมาถามข่าวถามข่าวเพิ่นบ่ได้เจอกัน สี่ห้าเดือนพุ่นแหละ ก็สิประมาณนั้นแหละ
<laughs> ว่ามาแฮงดนเนาะ
แม่นโดนบ่ได้มาหาน้องเลย
แฮงดนก็ค่อยอีก
จังว่า
เอากินกิน
ก็สบายดีไม่แห้งอ้าวน้องจ้าจ้า
เฮ็ดน้องเจ้า รู้แล้วใช่ไหมเลย
หุงข้าวแบบนี้ก็ แซ่บอีกแบบนึงทุกคนมันสิเป็นเม็ดไผ่เม็ดมันดีอันนี้น่าสิเป็นข้าวให้มันบ่เจ้า ข้าวให้เนาะน้องเนาะ อืม กินข้าวน้ำกันครับ แซ่บอยู่แซ่บอยู่ แบบบ้านๆบ่มีผักใส่เนาะ
โชคดีครับพี่น้องครับ
อืม
<coughs> ได้กินเจ้าเนาะได้กินข้าวเจ้า
อืมกินเจ้าแล้วกินเจ้าว่าซั่นกินน้องเจ้ากินข้าวเจ้าประมาณนั้นแหละ มาแล้วทุกคนมาแล้วฝนมาแล้ว พุ่น มืดฟ้ามัวดินมาแล้วหึมหึมหึมมาแล้วโอ้ สิได้ออก จากหมู่บ้านนี่แข่งฝนออกแล้ว พุ่น ฝนตกพาปลาบึมบึมมาแล้ว
แอนอะไรงวยเบียร์สมุทรจากโดดตรงนี้ โดดตรงนี้
ฝนตกทุกคน ถ้าฝนตกแห้งๆเนี่ยเฮาสิออกจากหมู่บ้านบ่ได้เพราะน้ำมันสิท่วมหนทาง แม่นบ่เจ้า ถ้าฝนตกแห้งๆเนี่ยออกบ่ได้เลยเนาะ ฝนตกแห้งๆสิออกจากหมู่บ้านบ่ได้แล้วทุกคนเลย พอผ่านห้วยมาเป็นประมาณเกือบสิบห้วยพุ่นได้นี่ หลังจากอยู่กับน้องก็ใช้เวลาเฮิงเติบเนาะทุกคนเป็นชั่วโมงกว่าสุดแหละก็สิเดินทางกลับแล้วเพราะว่าฝนตกเช้าไปรอบนึงแล้วถ้ามันตกอีกเฮาย่านน้ำท่วมหนทางเฮาย่านเอาออกบ่ได้เนาะทุกคนเนาะ ก็สิได้นอนอยู่นี่มื้ออื่นจังสิได้เมื่อเด้ถ้ามันตกอีกก็บ่ได้เมื่อง่ายเด้เป็นมื้อสองมื้อพุ่นนะครับเดี๋ยวเฮาเดินทางก่อนเด้อทุกคนเด้อขอบคุณที่เขามาชมคลิปแหละเป็นกำลังใจเฮาเด้อขอบคุณหลายๆครับไปแล้วบาดนี้ สองเอื้อยน้องครับกินหมาก
Là sao?
ต้มในถั่วดินเนาะ สองเอื้อยน้อง น้องเฮียวเนาะ น้องเจ้ากับน้องเฮียวเด้อทุกคนเด้อ มาเยี่ยมมายามเพิ่นแล้วก็ มาเบิ่งว่าฟืนไฟเพิ่นฟืนไฟโซลาร์เซลล์ยังใส่ได้อยู่บ่น้องเจ้า
โดยใช้ได้
ยัง ยังใส่ได้อยู่เนาะ เทื่อหน้าเจ้าเทื่อหน้าสิมาเล่นน้ำไม้เด้อน้องเด้อ
โดย
แล้วก็น้องเฮียวเด้อ มาเยี่ยมมายามเพิ่นครับมาถามข่าว เอ่อเพราะว่าเฮาบ่ได้มาเล่นน้ำน้องเฮิงแล้วก็เลยเขาไปเยี่ยมเพิ่นก็น่าสนอกก็เลยซื้อน้ำกินน้ำอยากมาให้เพิ่นเฮ็ดกินนิดนึงพอได้ให้พ่อกับแม่กินน้ำยำมื้อแลงจงไว้ให้พ่อแม่อยู่บ่เลยเจ้า จงไว้อยู่เนาะ เฮาก็สิเมื่อป้าได้บัดนี้จู้ได้บัดนี้
โดย
อืม ไปก่อนสองสาวสบายดีสวยๆดูสองสาวไปก่อนเด้อไปป้าก่อนสบายดีคนสวยไปละไปละครับ แม่นนี่แหละทุกคนโซลาร์เซลล์ที่เอามาติดให้น้องสุดก่อนน่ะเนาะกะก็ได้ใช้ประโยชน์ชาร์จโทรศัพท์แล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ได้หลายอย่างใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างกับผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้น้องก็ ใช้ได้เป็นปีแหละครับปีปีกว่าเลยนะถือว่าใช้ประโยชน์ได้ดีเลยแหละอันนี้คือภูมิปัญญาชาวบ้านล้วนๆเด้อทุกคนเด้อเห็นบ่ เฮือนหลังนี้นี่มีแต่ไม้ไผ่ อย่างเดียวไม้ไผ่คือไม้หยังแหละเฮาก็บ่จักเห็นบ่ เพิ่นสิซับเป็นภาคเป็นภาคแล้วเอามาตากไว้กะว่ามันใกล้แห้งแล้วเพิ่นสิเอาขึ้นเทิงพุ่น เฮ็ดหลังคาเห็นบ่ นี่ ป๊อดซับเป็นภาคเป็นภาคนี่ เฮ็ดเป็นคือกระเบื้องนี่ คือกระเบื้องเลยเห็นบ่ทุกคน ฝนตกก็บ่ได้รั่วเด้นี่ทางในเห็นบ่ ป๊าดเฮ็ดแล้วคือสิงามหลังนี่ ทุกอย่างเป็นไม้ แล้วก็ฟ้าก็เป็นไม้ คักๆแล้วคักแล้ว เห็นบ่นี่ โอ้จะเอาไปเฮ็ดเป็นร้านค้าขายเครื่องขายของนี่คือสิขาดซิกเนาะทุกคนเนาะ อ่าสุดยอดเลยดิ หลังจากอยู่กับน้องก็ใช้เวลาเฮิงเติบเนาะทุกคนเป็นชั่วโมงกว่าสุดแหละก็สิเดินทางกลับแล้วเพราะว่าฝนตกเช้าไปรอบนึงแล้วถ้ามันตกอีกเฮาย่านน้ำท่วมหนทางเฮาย่านเอาออกบ่ได้เนาะทุกคนเนาะ ก็สิได้นอนอยู่นี่ มื้ออื่นจังสิได้เมื่อเด้ถ้ามันตกอีกก็บ่ได้เมื่อง่ายเด้เป็นมื้อสองมื้อพุ่นนะครับเดี๋ยวเฮาเดินทางก่อนเด้อทุกคนเด้อขอบคุณที่เขามาชมคลิปแหละเป็นกำลังใจเฮาเด้อขอบคุณหลายๆครับไปแล้วบาดนี้ อ๋อ บรรยากาศเฮือนซ่าน เรากำลังเฮ็ดใหม่แล้วใหม่ๆเด้นี่ มาสุดก่อนยังเป็นเฮือนหลังตูบหน่อยอยู่
ลงก่อนพี่
เฮ้ยนะ เพื่อนไอ้วาดได้ทุกคนได้เนี่ย แต่ว่าเรา ได้แฟนแล้วมีแฟนแล้ว ส่งพี่พี่ล้านเล่า ว่าเอามาแจกเด็กหน่อยนี่เด้อสั่นเขาเห็นเป่าไม้เขาแหละนะน่าสิใส่ได้แหละทุกคนขอบคุณพี่ล้านเด้อพี่ล้านคนสวย ได้กางเกงมาให้เด็กหน่อยก่อนนี่
พอดีเลยเนาะโอ้
พอดีวะใส่ได้ปะ
พอดีเลยพอดีเลย
เดี๋ยวลองเบิ่ง
ปีนาก็ใส่ได้เลยนี่
นี่พี่นาใส่ได้ใส่ได้ได้นี่เนาะ โอ้เฮ็ดจังโอ้กินกินข้าวกินข้าวกับหยังน่ะ โอ้เบิ่งเนี่ยทุกคนปั่นยางคักด้วยนะ
เบิ่งดูมันกินข้าว
กินข้าวในหมู่
เด้อมายาระเวนเท่ากันยิงแม่
จ้าห้องดาว
โอ้มีแต่ปั้นข้าวละลาบ่มีแนวกินเลย
อืม ปั่นข้าวละละย่างแซ่บเลยเนาะ วิถีชีวิตของเด็กหน่อยมันเบาๆนี่แหละครับ
แม่นแม่น
ไปแล้วขึ้นเฮือนแล้ว ได้ส่งตัวหนึงไปแล้วคุณ โอ้
ปรโลอาจารย์ปรโลเลยเจ้าคน
จูกันเด้อจูกันเด้อได้ลูกน้อยบ่ แต่คนแหละลูกนะ
คนนึง
อ๋อผู้นึงนี่ผู้น้อยผู้นึงนี่โอ้โดยโดยโดย
สองคนมาล่ำกันไหมฮะ
อืมที่จะก่อนก่อนก่อนนั้นน่ะ
เอ
อืม
อเออ
สองคนน่ะเนาะเฮาจูกันเด้อจูกันเด้อ
เออเออเออ
บ๊ายบาย
<laughs>
ไปลาบ
เห็นเห็นอีกหนึ่งเป้าไม้เห็นหัวอยู่ปะ
เห็นเห็นเห็นโอ้รอเลย
เห็นอีกอีกหนึ่งเป้าไม้ เอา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 ส่งภาษาบรู
อิดก้น
นี่ คือเห็นอีกคนนึงแหละเนี่ยก็คือน่าสิใส่ได้เนาะใส่ได้อยู่เนาะหน่อยเนาะ ขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีเด้อครับพี่ล้านเด้อขอบคุณเพิ่นหลายๆ
คนเดียว
ขอบใจเนาะหน่อยเนาะทรงผมเท่แท้เนาะ
อ๋อ
โอ้
<laughs>
ทรงผมนี่เท่นเท่นใหม่บ่เคยทรงผมนี่
ผู้หญิงผู้ชาย
ยิง
อ๋อผู้หญิงโอ้ผู้ชายบ่เออ
ใช่
<laughs>
ผู้หญิงว่าซั่น โดยโดยขอบใจเด้อบ่าวเด้อไปก่อนเด้อบ่าวหน่อยครับผู้บ่าวหน่อยโอ้ไปก่อนไปก่อน จูก่อนจูป้าก่อนบ๊ายบาย